ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่ลำปางเป็นไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับที่ย้อนกลับไปเมื่อสักวันนี้วันที่7นะประมาณสัก 6-7 วันนะครับก็มีพายุ โซนร้อนซินลากูที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้แล้วเสร็จแต่ก็เป็นสลายมาเปลี่ยนเป็นในหย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศไทยตอนบน ตรงนี้เองนะครับก็ทำให้ส่งผลนะครับว่าทางเชิงลบก็คือมีน้ำป่าไหลหลากนะครับแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือของเราแต่ในเชิงบวกนะครับก็จะมีน้ำนะครับไหลเข้าอ่าง เช่นเขื่อนสิริกิติ์นะครับเขื่อนภูมิพล ตรงนี้เองนะครับถ้ามองถึงปริมาณน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์มาไหลในวัน7วันวันละ400 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนภูมิพลก็เป็นหลักร้อยนะครับในเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมาก็ไหลเข้าประมาณ22 ล้านนะครับกับ39 ล้านกลับเป็นผลดีนะครับในเชิงบวกนะครับแต่ว่าในผลก็เชิงลบคือไม่เกิด พี่น้องประชาชนเราเดือดร้อนนะครับประมาณหลายหมื่นครอบครัวด้วยกันจากการรายงานของปภ.นะครับตรงนี้ครับ จากการคาดหมายคาดการณ์นะครับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยว่า ในปี 63 เองเนี่ยครับ ฤดูฝนเขาเริ่มตั้งแต่ 18 พฤษภาจะสิ้นสุดนะครับตั้งแต่ภาคเหนือมาถึงภาคกลางภาคอีสานเนี่ย ประมาณกลางเดือนตุลาตอนนี้จะพูดถึงว่าเหลือประมาณสัก2 เดือนก็จะหมดฤดูฝนแล้วแต่ปริมาณฝนยังตกต่ำกว่าค่าปกติมาถึง 17% ภาคเหนือมัน 20% ภาคกลางนะครับน่าเห็นใจมัน 30% สิ่งที่เขาคาดการคาดหมายว่าจะมีพายุนะครับเข้า 1-2 ลูกในช่วงสิงหากันยาปัจจุบันเนี่ยเข้ามาแล้ว1 ลูกเขานับเป็น1นะครับเพราะว่าเป็น depression ก่อตัวที่ประเทศไทยสลายเป็น depression อยู่ประเทศไทยก็นับ1ก็คงเหลือประมาณ1 ลูกแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการติดตามของศูนย์บริการน้ำวิทยาของกรมชลประทานก็มีการเฝ้าระวังติดตามตลอดก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอยู่ที่ทะเลจีนใต้เป็นร่องพาดผ่านตอนเหนือของประเทศไทยประกอบกับนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงตรงนี้ส่งผลบวกว่ามีฝนตกในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกก็จะมีน้ำไหลเข้าอ่างเพราะปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเรานะครับ35 แห่งจะมีน้ำเพียงประมาณแค่ 17% เองน้ำใช้การแค่ 8,000 กว่าล้านถ้าเทียบกับย้อนกลับมาปีที่แล้วก็ยังต่ำกว่ามันถึง 3,000 ล้านนะครับใน 35 เขื่อนของเราก็ต้องพยายามว่าหนึ่งทำไงจะเก็บน้ำสุดอันนี้ก็เป็นสอดคล้องข้อสั่งการของ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่กำกับดูแลเรื่องน้ำบอกว่าทำอย่างไรจะเก็บน้ำให้มากที่สุด นะครับเพราะตรงนี้เองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรก็สั่งการว่ากรมชลประทานเนี่ยต้องในบริหารน้ำท่าคำว่าน้ำท่าคือน้ำที่อยู่ในลำน้ำลำธารเอามาใช้ให้มากที่สุดเรามีเขื่อนมีประตูระบายอัดน้ำขึ้นมาในคลองนะครับแต่ตรงนี้ทางกิ่วลมกิ่วขมาดีๆคือเป็นอ่างเก็บน้ำ แต่ในภาคกลางเนี่ยครับจะเป็นลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยนะครับแม่น้ำท่าจีนตรงนี้ต้องใช้ประตูระบายอัดน้ำขึ้นมานะครับยังไงต้องเก็บกักน้ำให้มากที่สุด สิ่งสำคัญนะครับในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนเนี่ยท่านอธิบดีทองเปลวกองจันทร์ท่านก็สั่งว่าไม่ใช่ว่าเราจะจัดสรรน้ำอย่างเดียวก็ต้องมาดูว่าหนึ่งตรงไหนที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย ก็มีการกำหนดคนกำหนดพื้นที่เสี่ยงนะครับ ว่าจุดไหนอย่างเช่นจังหวัดน่านนะครับ ในเขตสำนักชลประทานที่2เนี่ยก็กำหนดคนกำหนดพื้นที่ลงไปพร้อมกับ มอบหมายจัดสรรเครื่องมือลงไปให้ประจำลงนะครับตัวนี้ทางชลประทานทุกที่ของเรามีทั้งหมด76 โครงการชลประทานจังหวัดนะครับและมีโครงการส่งน้ำรักษาประมาณ101โครงการคนเราพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนี้ครับเรื่องการใช้น้ำก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับทุกพื้นที่เลยว่าให้มีการประหยัดน้ำตั้งแต่ช่วงฤดูฝนนี่เลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับดูจากสถิตินะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราผ่านวิกฤตเรื่องน้ำแล้งฝนแล้งนะครับ ฝนตกต่ำกว่าค่าปกติถึง 16% ด้วยกัน ภาพรวมประเทศ ส่งให้น้ำที่จะอยู่ในเขื่อนเก็บน้ำเราเขื่อนเก็บน้ำเรามีน้อย ปีนี้นะครับ อุตุเขาคาดการณ์คาดหมายว่าจะต่ำกว่า 5% แต่ตรงนี้ครับเราเอาแน่ไม่ได้เนื่องจากว่าความผันผวนของภูมิอากาศเองนะครับ เพราะว่าโลกร้อนเนี่ยทำให้ประหยัดไว้ก่อน ส่วนกรมชลประทานครับทุกพื้นที่ทุกโครงการก็จะเก็บกักน้ำให้มากที่สุดนะครับ แต่น้ำที่เก็บกักก็เพื่อครับเพื่อพี่น้องประชาชนในการใช้น้ำสิ่งที่สำคัญคือนะครับ ศูนย์บริการน้ำวิทยาของเราก็มีการคาดหมายคาดการณ์ทางด้านวิศวกรรมนะครับว่าน้ำในเขื่อนนะครับณวันที่ 1 พฤศจิกาปี 63เนี่ยซึ่งใช้ในฤดูแล้ง 1 พฤศจิกาปี 63จนถึง 30 เมษายนปี 64เนี่ยจะมีเท่าไหร่เราคาดการณ์ว่าจะมากกว่าปี 662 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเฝ้าต้องมีการทำคำนวณทุกระยะทุก 15 วันเลยนะครับ แต่ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ประหยัดน้ำไว้ก่อนตรงนี้นะครับ